แต่พ่อแม่เข้าไปด้วยไม่ได้นะ ตอนที่เขาจะตรวจเด็ก ตามหลักแล้วเข้าไม่ได้ค่ะ เหมือนไปกดดันน้องอะไรเงี้ย ก็ยังไม่รู้ว่ามันสามารถเปิดเผยได้หรือเปล่านะคะ แต่อ้อน่ะรู้แน่ อ้อได้รู้แน่ แต่ว่า ต้องดูว่า เปิดเผยได้หรือไม่ ดีกว่า นะคะ เดี๋ยวว่ากันอีกที แล้วก็การที่จะนำเด็กไปตรวจเนี่ย ในระหว่างที่หมอประเมินเด็กเนี่ย พ่อแม่เข้าไม่ได้นะ ต้องรอข้างนอก นะคะ อันนี้สกุลเงินอะไร อ๋อ สวีเดน ขอบคุณค่ะพี่มด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ กูจะถอนเงินยังไงคราวนี้ <laughs> ถ้าช่วยน้ำท่วมอย่าเพิ่งโยนในนี้ได้ไหมคะ สติกเกอร์มันถอนตังค์ไม่ได้ ใช่ค่ะ ตามแบบของพม.แม่กับพ่อต้องทำตาม ฉันเองในการสอบเด็กในการตรวจหรือว่าการประเมินเด็กพ่อแม่ นะคะ ที่นำลูกไปหาผลประโยชน์แบบนี้ หรือนำลูกไปในทางที่ผิด จะไม่สามารถเข้าไปนั่งฟังในระหว่างที่หมอกำลังที่จะตรวจเด็กหรือ ประเมินเด็กนะคะ ใช่ค่ะ เข้าไปไม่ได้ค่ะ ไม่งั้นเด็กจะกดดัน แล้วก็เขาจะไม่พูดในสิ่งที่ คือถ้าไม่มีพ่อแม่ แล้วก็มีนักสหวิชาชีพ มีหมอ มีบรรดาพม.เขาจะรีแลกซ์กับเด็ก นะคะถ้าผู้ปกครองไปนั่งใกล้หรือว่าไปสบสายตาเนี่ย เขาจะไม่พูด ในสิ่งที่เขาอยากพูด เขาจะรู้ว่า อ๋อ แม่มองอย่างนี้ เขาต้องพูดยังไง นะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่กล้าหรอก อ้อคิดว่าน่าจะไม่กล้าแล้ว แต่เขาก็เหมือนจะหยุมหัวพม.อยู่นะ แม่ไม่ยอมไม่ได้ค่ะ อ้อถึงบอกว่าพม.เนี่ยเอาจริงๆเขามีอำนาจที่จะแยกเด็กออกมาตรวจได้เลยภายใน 12 ชั่วโมง หรือ 24 ชั่วโมงที่อ้อทราบมานะคะ โดยที่ไม่มีความผิด นะคะ แยกเสร็จตรวจประเมินแล้วก็นำส่งคืนพ่อแม่ได้เลย ถ้าเจ้าหน้าที่สงสัยและมีข้อมูลว่า นะคะ อันนี้สามารถที่จะเข้าไปคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กได้เลยค่ะ เหมือนอย่างเคสที่อ้อไปที่อุดรเนี่ย นะคะ ไม่จำเป็นต้องให้พ่อแม่ยินยอมค่ะ แต่มันมีภาพหลักฐานการกระทำความผิด พม.สามารถเข้าไปเอาเด็กออกมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปดำเนินไปแจ้งความหรืออะไร เอาเด็กออกมาก่อน โดยที่ไม่ต้องให้พ่อแม่ยินยอมนะคะ รับบริจาคเครื่องเขียนมือสองไหม คือตอนนี้จริงๆมีโรงเรียนที่ทางเชียงรายเนี่ยขอ นะคะ ขอวัสดุ การเรียนการสอน เพราะว่าน้ำท่วม อ้อเลยดูก่อนว่า ยังไงนะคะ น่าจะเชียงรายเลยค่ะ 11 กันยาอนันตชัย ทนายอนันตชัยจะไปคัดค้านการประกันตัวไหม คงยังอะค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้อยากไปรังแกเขานะคะ ต้องดูพฤติกรรมเขาว่า เขาหยุดหรือยังตั้งแต่ศาลสั่ง เขายังมีพฤติกรรมแบบเดิมไหม นะคะ ถ้าเขายังมีพฤติกรรมแบบเดิมก็ค่อยพิจารณากันอีกทีนึงนะคะ พม.มีอำนาจเต็มอยู่แล้วค่ะ อยู่ที่ว่าพม.จะทำไหมแค่นั้นเอง แต่วันนั้นพม.ก็เหมือนโดนกดดันจากทางแม่ทางทนายทางหมอทาง ญาติธรรมหรือแอดมินเขาอะค่ะ ก็เลยให้ศาลตัดสั่งดีกว่า ดูซิว่าคนพวกนี้มันจะกล้าขัดคำสั่งศาลหรือเปล่า นะคะ แต่ก็เห็นแจ้ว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 กันบอกจะออกมาร้องเรียนศาลจะออกมาร้องขอความเป็นธรรมศาลบลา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 เอาศาสนา อิสลามเอาศาสนาคริสต์มามั่วไปหมดเลยคราวนี้ ศาลท่านยังเห็นถึงเลยว่าท่านยังเล็งถึงว่าเนี่ยแหละมันเป็น digital footprint ที่ มันจะมีเรื่องราวของน้องติดไป ในโซเชียลมีเดียจนเขาโตอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำเรื่องนี้ด้วยความตั้งใจไม่เคยท้อแท้ไม่ค่ะ เชื่อไหมว่าตอนนั้นที่อ้อโดนกระแส เรื่องราวของตัวเองเนี่ยนะคะ วันนั้นที่อ้อโดนแหกเลยวันที่1กรกฎาคม คือวันที่เราขึ้นศาล ที่สุราษฎร์ นะคะ พยายามตั้งสติแล้ว คุยกับทีมอเวนเจอร์ว่า เรื่องของหนูเดี๋ยวหนูจัดการเอง แล้วก็ ไม่ต้องมีใคร นะคะ ออกมา เหมือนออกมาแบบ ปกป้องหรืออะไรอะ ก็คือให้แยกไปว่า บรรดาพี่ๆเขาก็ควร ก็ทำเรื่องต่อไป คือเรื่องเชื่อมจิตเนี่ย ในระหว่างนั้นเนี่ยนะคะ เราเนี่ยดำเนินการเข้าสู่กระบวนการแล้ว เรารอแค่ปอท.ช่วงนั้นเนี่ยอ้อพูดเลยนะคะ วันที่อ้อให้สัมภาษณ์วันแรกเลย อ้อไม่สนใจว่าอ้อจะถูกแฉยังไง ว่าอ้อจะเป็นคนเลวยังไง แต่ในส่วนที่อ้อทำไปแล้ว อ้อไม่ถอยแน่นอน คือเรื่องเชื่อมจิต ยังไงอ้อก็ไม่ถอย ซึ่งอ้อพูดกับนักข่าวเลยว่า อย่าคิดมาหยุดอ้อด้วยวิธีการนี้ ไม่ว่าจะใครจะจับมือกับใครหรือยังไง อ้อไม่ถอย ก็ไม่ถอยจริงๆ แล้วอ้อก็โพสต์ไปเลยค่ะวันนั้นว่า เรื่องของอ้อ อ้อจัดการเองได้ แต่เรื่องระหว่างมึงกับกูไม่จบ แค่นั้นเองค่ะ ซึ่งอ้อไม่รู้สิเรา คืออ้อไม่ได้สู้แบบ ไม่ได้เอากระแสอะคุณเข้าใจปะ ไม่ได้เอากระแสว่าเอ้ย เห็นว่าช่วงนั้นดังก็เข้ามาพูดวิพากษ์วิจารณ์ อย่างนั้นอย่างนี้พอหมดกระแสไปแล้วคุณหายไปโดยที่ไม่ดำเนินการต่ออันนั้นมันไม่ใช่อ้อค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันหลังบ้านตลอดนะคะไม่ว่าจะกับ พี่เปียกกับอี้เรื่อง เชื่อมจิตเนี่ยซึ่งตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้วเรารอแค่ขบวนการของปอท นอกจากว่าปอทตามมาว่าคุณอ้อขอหลักฐานเพิ่มขอสอบพยานเพิ่มเราก็จะสนับสนุนทุกอย่างนะคะ ขอเส้นทางการเงินเพิ่ม นะคะหรือเรามีอะไรข้อมูลอะไรเกี่ยวกับที่ดินเราก็แจ้งไปเพิ่มว่ามีตรงนี้ตรงนี้มาเพิ่มแค่นั้นเอง ในส่วนอื่นๆมันครบหมดแล้วค่ะเรารอแค่กระบวนการ คุณเข้าใจไหมว่ารอแค่กระบวนการ อย่าคิดว่า นะคะช่วงนั้นเชื่อมจิตกระหน่ำอ้อใหญ่เลย นะ อ้อไม่ได้แคร์เลยค่ะอ้อไม่ได้สนใจอ้อไม่ได้โฟกัสคนพวกนี้กับคำพูดของเชื่อมจิตเลยว่า อย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนเลว ไม่ อ้อยังพูดเสมอว่าคนเลวอย่างกูก็จัดการคนอย่างพวกมึงได้ ในสิ่งที่มึงทำลายศาสนา อ้อถึงบอกว่าการปกป้องศาสนา คุณเอาตาชั่งมาวัดได้หรือว่าใครควรปกป้องใครไม่ควรปกป้อง อ้อถามหน่อย ทำได้เหรอคะ มันเอาตาชั่งมาชั่งเหรอว่าอ๋อคนนี้ควรจะปกป้องนะ คนนี้ไม่ควรปกป้องนะ อ๋อคนนี้ไม่ควรออกมาเสนอหน้าปกป้องนะแต่คนนี้สมควรจะออกมาปกป้องนะ มันทำได้เหรอคะ ไม่หรอกค่ะ มันเอาตาชั่งมาวัดไม่ได้หรอกค่ะว่าใครควรจะทำหรือไม่ควรทำว่าใครควรจะปกป้องหรือควรไม่ปกป้องไม่ใช่ค่ะอ้อถึงพูดว่านี่ไง คนที่เขาด่ากูว่ากูเป็นคนไม่ดีเนี่ย กูก็จะทำให้เห็นว่ากูก็เป็นคนหนึ่งอะที่ไม่ได้ดี 100% แต่กูก็ปกป้องศาสนาได้ไม่ต่างกับคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นคนดีแล้วกัน แค่นั้นเอง อ้อพยายามไม่ให้ ทีมอเวนเจอร์มา อะไรกับอ้อเยอะ อ้อไม่อยากให้ถูกหางเลขไปด้วยเพราะพวกมันโยงกันแน่นอนนะคะในส่วนที่อ้อทำผิดเดี๋ยวอ้อไปจัดการของอ้อเองแต่ในส่วนพี่ๆเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องส่วนตัวของอ้อฉะนั้นเชื่อมจิตมึงอย่าโยงมั่ว อ้อถึงบอกว่า นะคะ แม่กับอ้อมันคือมวยที่ถูกคู่ใครจะมาปรามหรือมาจัดการแม่เขาไม่ได้นอกจากกูนี่แหละ นะซึ่งอ้อจัดการด้วยวิธีการใด ด้วยพยานหลักฐาน ต่างๆต่างหากที่เรามีอยู่นะคะที่เราจัดการอยู่เราไม่ได้พูดลอยๆไม่ได้ออกมาด่าโดยที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไร ทุกวันนี้ที่อ้อพูดสนุกขำๆไปเนี่ยอ้อมีข้อมูลหมดแหละนะคะ แต่ละคนอ้อมีหมด เออ ไม่งั้นอ้อจะส่ง อ้อจะได้เป็นพยานได้ยังไงอ้อถามหน่อย ไม่ใช่ว่าออกมานั่งด่าๆได้ คนถูกใจแล้วก็จบอย่างนี้มันไม่ใช่ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะคะ หรือตอนประเมิน โอเค ได้รับคำตอบแล้ว เดี๋ยวศาลท่านจะมีหนังสือไปถึงสถาบันสุขภาพจิตก่อนนะคะ ต้องศาลมีหนังสือไปก่อนภายใน 15 วัน รับบริจาคแล้วไม่ทำไม่สร้าง หมายถึงใครคะ คุณจักรี ออกมาพูดทำไมเหรอคะ คุณปาร์ตี้เกิร์ล พูดไปแล้วนี่คะ แล้วทำไมอ้อต้องมาพูดกับคุณน่ะ คุณเป็นศาลเหรอ เป็นผู้พิพากษาเหรอคะ ไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวอ้อไปจัดการของอ้อเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องอยากเสือกเรื่องอ้อขนาดนั้นก็ได้ นะคะ คุณเป็นศาลเหรอ คุณเป็นใครอ่ะ ฮะ เป็นอัยการเหรอ <laughs> นี่อ้อกำลังด่าเชื่อมจิตอยู่ เป็นพวกเชื่อมจิตเหรอคะ ทนไม่ได้เหรอคะ ถ้าทนไม่ได้ตอนนี้อยู่ที่บ้านไหมคะ วิ่งเข้าห้องน้ำเอาหัวโขกกำแพงห้องน้ำอะค่ะ ชักกัดลิ้นเลยค่ะ <laughs> มึงแค้นกูเหรอ แค้นมากไหม แค้นมากที่ทำลายเชื่อมจิตแค้นมากไหม กัดลิ้นค่ะ กัดลิ้นค่ะ ปาร์ตี้เกิร์ลกัดลิ้นค่ะ กัดลิ้นเลยค่ะ ชัก ชักเลยค่ะ เอาโฟลิดอนไหมคะ เอาไหมคะ เออ จะเป็นจะตายนะคะ วิ่งเข้าห้องน้ำค่ะ เปิดชักโครกกรี๊ดค่ะกรี๊ด กรี๊ดเลย <laughs> เนี่ยมันมีปัญญาพูดได้เท่านี้ ให้ออกมาชี้แจง ทำไมกูต้องชี้แจงกับมึง เรื่องมันเข้าสู่กระบวนการแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างอ้อต้องไปพูดที่ศาล ไม่ได้พูดที่มึง มึงเป็นใคร อีปาร์ตี้เกิร์ล เฮ้ย มึงเป็นใคร โอ้โธ่ นี่ไง พออ้อพูดถึงเรื่องเชื่อมจิตอยู่ไง เคลียร์เรื่องเชื่อมจิตจบแล้วเอามาพูดเรื่องวุฒิเต็มเลยนะคะ วุฒิอะไร วุฒิอะไร ทำไมกูต้องพูดกับมึง ฮะ ประสาท แค้นมากอะนะ เอาหัวมุดชักโครกซะ นะ แล้วก็กรี๊ดดังๆ กรี๊ดดังๆ อะ แดกเข้าไปน้ำในชักโครกอะ หูตาจะได้สว่าง บางเทื่อกาบ่อยากสิด่าอีหยังมากมายนะ อีหลี ไม่ได้อยากจะด่าใครมากมายเลย แต่มึงคือบ้ง เออ อยากสิถามว่ามึงเป็นผู้ใดคะ แม่กูอยู่ข้างกำแพงวัดแล้วนะคะ ฮะ มาสั่งกูให้กูรายงานมึงทุกเรื่องเนี่ย มึงเป็นใคร โอ้โธ่ อีปาร์ตี้เกิร์ล นกแสกกูยังบ่ได้ย้านนะคะ มึงเป็นไผคะ มึงเป็นติ่งเขาปะคะ มึงเป็นติ่งใครคะ มันคือขี้ไคลพญานาคค่ะ หลุดแล้วไง องค์เพชร องค์เพชรของเรา องค์เพชรของเราไปแล้ว เนี่ย อิงเอาที่ชาร์จให้แม่หน่อย
ท้องอะ
วางที่ชาร์จสำรองให้หน่อย องค์เพชร องค์เพชรของเรา องค์เพชรของเรา องค์ลงมาสอนธรรมไม่ได้แล้ว อ้าย ตายแล้ว เกล็ดหลุด พวกขี้เปียก ฮ่า ด่าจนต้องตามมาดูช่องนี้